แต่อย่าช่วงเวลาเดินขอความกรุณาทุกท่านอย่าขยายวง ให้ให้ขยับวงเข้ามาแล้วก็ก้าวมาช้าๆ
มือออกห่างจากลูกโป่ง
ครับ ขยับเข้ามาไม่ต้องขยายออกพยายามขยับเข้ามา
เอาให้แตกเอาให้แตกเอาเอาพอหลวมเอาเอาพอหลวมเอาแตกแตก
เดี๋ยวเดี๋ยว
เหงา
เวลาเวลาเดินนะครับเขาเดินมาเพาะน้อยเลยหัวใจว่า
สามครั้งแล้วนะครับสามครั้งแล้ว
คนไม่เดินคนนั้นพึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟังกันนะครับเนาะเดี๋ยวผม อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะยอมแพ้ก่อนหรือว่าจะเอาต่อ อ่าเดี๋ยวลองทำนะครับขยับผมไม่ได้ตีกันนะครับ
ทำไมครับทีแรกไม่สำเร็จจะทำยังไงครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวฟังผมนะเอาเอาเขาได้ตีเลยนะครับฟังผมนะผมจะบอก ผมก่อนผมบอกเขาเดินนะถ้าผมบอกเขาเดินจะไปไปเดินไปเดินมามันจะมาได้กันนะ เดี๋ยวเอาเอาเขาได้ตีกันนะจ้องมา จ้องจ้องมาครับจ้องมา อ่า จ้องมาจ้องมา เดี๋ยวนะครับเอาเอาเอาคนแถวไม่ได้ได้ที่ได้ที่ อ่าไม่ได้ที่เลยครับแถวไม่ได้ที่เลยนะจ้องเข้ามากับคุณแม่ มันออกไปมันก็ไปมันก็ไปจ้ำกันนะ จ้องมาได้ค่ะจ้องมาจ้องมา
อย่าเพิ่งเดินจนกว่าคนจะสั่ง
เออนั่นแหละผมว่าท่านจะไปเดินนะครับจ้องเข้ามาเอาไม่ได้ที่หมดมัน เดี๋ยวไม่ได้ที่หมดก่อนที่พร้อมจะเดินก่อนก็เดินนะครับเดี๋ยวผมจะบอก อ่าตอนตอนนี้พร้อมเนาะพร้อมก่อน ได้เดี๋ยวจ้านะครับเดี๋ยวจะฟังกันก้าวทีละจ้าก้าวไปทีละก้าวจ้าสั้นๆนะครับ อ่า อ่าซ้ายขวา ซ้าย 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 ถ้าว่าคนนั้นที่อยู่นอกทางนอกก็มันก็เหลือนะครับ
บอกกติกาใหม่ถ้าใครหลุดก็ให้หลุดไปคนเดียวไม่เป็นไรอย่าให้พาคนอื่นหลุด
ไหวทำมาเนาะ พอแล้วเนาะผมว่าไหว มันก็พังกำกัน
เสนอกลุ่มใครกลุ่มมัน
อ่าอ่าโอเคกูมันกูมัน
ขออนุญาตเอากลุ่มที่ไปนั่งประจำกลุ่มไข่กลุ่มมันก่อน
อ่าเข้ากลุ่มสีแดงนะครับ
ถ้ากิจกรรมนี้บ่สำเร็จไปกิจกรรมอื่นต่อก็ยังบ่สำเร็จเกิดนะจ๊ะ